กินข้าวครับผม
แม่นว่าเด้อนางแต่ละคนก็พวมอาละวาดแต่ละคนก็พวมอาละวาดสิเอาเงินมาฟาดมาแข่งมาล่องสิเอาเงินมาของของไผสีใจเพิ่นยังว่าแนวเสาสะไม่ไม่คุณจีจีเป็ดเอาเงินเปลี่ยนคันเน้นความรักไม่ใช่เพิ่นยังว่าคันไผรวยไผได้เป็นคู่ของเธอไผเงินหน่อยนั่นเด้อนี้ไปบ่สั่งเด้อ
ลาบปลาดุก ส้มมอ อืม หน่อยมอหน้าเป็นหน้า
น้องเด้อเอาบัญชีมาอย่างของไผสีไหลส่วนผู้ใส่มื่นตาโลกเรียกพ่อปานว่าถือเบรกจนมาเหม็นขิวจักงอได้สีผิวนี้ออกไปคอนบัญชีไผอ่อนมีบาทคอนไหลมันก็มีความหมายในลูกที่บอกเพิ่นยังว่าก็ขอเชิญให้ออกกลับบ้านไว้ไว้เธอบ่มีเยื่อใจในใจพ่อหน่อยบ่เขาก็ข่อยวันนี้ห่างหนี้ส่วนว่าพี่ก็มีอยู่บัญชีส่วนว่าพี่ก็มีอยู่บัญชีแต่บ่มีเงินไหลดังคุยเอาไว้มีเพียงได้พ่อกินพ่อใจแต่บ่ไหลจังเบ้าคุยไว้เมื่อนคือซ้ำสิซื้อน้ำดื่มกาแฟมีละเมหลายพันบ่เปลี่ยนเงินล้านเงินทางบ้านน้ำฝูงน้ำหมูก็มีหลายหน่อยหน่อยพันล้านบ่มีสาวผู้นี้สิขอเบิ่งขอดูแม่ชมตู่ขอเห็นเบิ่งความรวยลำเงินคำนั้นมีกินมีใจบ่มีไหลจังเบ้าพันล้านนางจ๋า
แซ่บ ใส่บังหูเลย มันหวาน เดินมาเดินเขาพี่น้องแซ่บๆตัวนี้ขัวหนู ขัวหนูสอน เดี๋ยวนี้แกะ อืม ลาบ
ความอวดท่าเบ้าใหญ่ไผมันหลดมาขันตัวเองยัดข้อความเบาท้องเป็นเจ้ามาขอดูขอเบิ่งไผสิรวยจังเบ้าคุยไว้เตหึงมองเบิ่งท่านเจ้าหม่อมสายยนเป็นลีล้นลีไหลเบิ่ง
ลาบปลาดุก หม้อ